อ่ะหลังจากที่เราวางเสร็จนะครับ ก็ให้เราทำความสะอาดนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ พวกคราบฟักพวกอะไรนะฮะ ทำทำความสะอาดให้ให้สวยนะครับ แล้วก็บล็อกกาวนะครับลงไปได้ก็ยิ่งดีนะครับ นิดนึงนะฮะ บล็อกกาวอีพ็อกซี่นะครับ ลงไปนิดนึง กาว ยู วี ของเราก็ได้นะครับกาว ยู วี ของเราก็ได้บล็อกไว้นะกันน้ำกันอะไรเข้าพวกนี้นะ ก่อนบล็อกกาวเราก็ต้อง test ก่อนนะครับ ต้องนำมาใส่เครื่องก่อน ก็ทัชสกรีนนะครับ ก็ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตรงที่เขาต้องการนะครับ ก็คือให้มันปิดนะครับ ในการแจ้งเตือนของจอนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ ไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ